การเจรจาต่อรองกับบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ย มันไม่ง่ายเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของ Facebook Page แปดบรรทัดครึ่งครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สามสิบ แล้วนะครับที่เรามาเจอกันครับ ครั้งที่แล้วผมพูดถึงบริษัท Nokia ที่ตอนนี้ตกที่นั่งลำบากนะครับ กำลังพูดคุยต่อรองเจรจา กับบริษัท Microsoft อยู่นะฮะ แล้วก็พูดไปถึงการเปลี่ยนแปลง Chairman นะฮะ Risto นะฮะ ที่เข้ามาเริ่ม transform องค์กรนะครับ ก็ลองไปฟังย้อนหลังกันได้ วันนี้จะมาเจาะลึกกันต่อนะครับ ครั้งที่แล้วเล่าให้ฟังว่า ไม่มีตัวเลือกมากหรอกครับ ตอนนี้ Nokia นะครับ ทำหลายๆอย่างก็ไม่สำเร็จนะครับ ตั้งแต่ระบบปฏิบัติการ Symbian ที่ใช้ยากนะครับ ไม่มีใครใช้แล้ว ตั้งแต่การ Partnership นะครับ อยากจะเริ่มคุยกับ Apple หรืออยากจะเริ่มคุยกับ Google นะฮะ ที่มี Android ที่มี iOS เขาก็ไม่คุยด้วยนะฮะ เริ่มคุยกับ Microsoft ซึ่งดูเป็น partner ที่ดีมากนะฮะ Microsoft เพราะว่า Microsoft เนี่ยเป็นบริษัทซอฟต์แวร์นะครับ ทำ Windows นะครับ ทำ Windows แล้วก็ให้ทุกคนใช้เนี่ย ก็เหมาะมากเลยนะครับ ที่มือถือ Nokia เนี่ยจะเอาระบบปฏิบัติการ Windows เข้ามาใช้ ที่เราเคยได้ยินคำว่า Windows Phone เนี่ย Nokia เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเหมาะสมนะฮะ บริษัทเนี่ยก็ใหญ่ ใหญ่เจอใหญ่อะน่าจะพอสู้กับ Android iOS ได้ถูกไหมครับ แต่มาวันหนึ่ง อยู่ดีๆก็มีประกาศขึ้นมาครับ ว่า Microsoft จะทำ Microsoft Surface หลายๆท่านน่าจะน่าจะรู้จักนะฮะ ปัจจุบัน Surface เนี่ยเป็นคู่แข่งชั้นดีกับ iPad เลย แต่จริงๆแล้วบริษัท Microsoft เนี่ยไม่เคยทำ ทำน้อยมากนะฮะ ไม่เคยทำฮาร์ดแวร์เลยนะฮะ ไม่เคยทำอุปกรณ์นะครับ เขาทำแต่ซอฟต์แวร์มาตลอด Surface เนี่ยเป็น initiative แรกๆเลยนะครับ ที่ ทำแล้ววันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะ Microsoft Surface วันนั้นเนี่ยประกาศว่าจะทำ Surface ปุ๊บเนี่ย คนที่กลัวที่สุดก็คือบรรดาฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ ที่เอ่อ Microsoft เนี่ยสนับสนุน Operating System Windows อยู่ นะฮะ คนที่กลัวที่สุดเนี่ย คือ Nokia ครับ เพราะตอนนั้น Nokia เนี่ยเพิ่งที่จะเข้าไปคุยเรื่อง Partnership เอง อยู่ดีๆ Microsoft บอกว่าจะทำ ทำเอง ทำ device เอง ซึ่งการที่จะทำจากโทรศัพท์ เอ้ย ทำจาก เอ่อ เอ่อ โน้ตบุ๊กเนี่ย หรือว่าไอ้ตัว Surface เนี่ย ทำมาเป็นมือถือเนี่ย มันก็สามารถทำได้นะ หมายว่าทิศทางเนี่ยเริ่มที่จะอยากจะทำเองแล้ว พอบริษัท Microsoft เนี่ยอยากจะทำเองเนี่ย คนที่จะหวั่นๆก็คือบริษัท Nokia ซึ่งหมายความว่า เฮ้ย สัญญาเดิมก็ยังมีอยู่นะ จะทำด้วยกันอยู่ อ้าว แต่ทำไมอยู่ดีมาประกาศจะทำเอง เฮ้ย มันเป็นยังไง ราคาหุ้นของ Nokia ก็ตกลงเรื่อยๆนะครับ ตกลงเรื่อยๆ ตกมาตลอดนะฮะ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งครับ โทรศัพท์ โทรศัพท์นะฮะ โทรศัพท์ก็ ดังขึ้นฮะ โทรศัพท์ของ Risto Chairman ของ Nokia ก็ดังขึ้นนะครับ ปลายสายอีกข้างก็คือ Steve Ballmer Steve Ballmer โทรมาหา Risto ครับ Steve Ballmer คือ ซี อี โอ ของ Microsoft ตอนนั้นนะครับ ก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะมีงานงานหนึ่งที่เขาจะต้องไปเจอกันอยู่แล้วใน conference ก็อยากจะขอคุยด้วยนะครับ และแน่นอนครับเมื่อเขาไปเจอกันสิ่งที่คุยด้วยหลังจากหยั่งเชิงกันแล้วก็ชัดเจนครับ บริษัทอย่าง Nokia ก็รู้ว่า negotiation power คงไม่ได้มีอะไรมากนะครับ Microsoft ก็รู้ว่า partnership แบบเดิมคงไม่ work แล้วนะครับ Nokia ก็อาจจะมีประโยชน์ในเรื่องของมือถือนะครับ แต่ partnership คงไม่ work แล้ว Microsoft ก็เลย ขอครับที่จะซื้อกิจการของบริษัท Nokia อ่าซึ่งหลายท่านน่าจะเคยได้ยินข่าวนี้นะครับ ปัจจุบันก็ Microsoft ก็ซื้อกิจการของ Nokia ไปบ้างแล้วนะครับ บางส่วน ทีนี้ Steve Ballmer ขอซื้อกิจการของ Nokia Nokia ควรจะคิดไงครับ Nokia ก็ต้องหยั่งเชิงนิดนึงใช่ไหมครับ เอ๊ะจะซื้อฉันจริงหรือเปล่าใช่ไหมครับเขาก็จะกลับมาคิดนะ กลับมาคิดเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้มี option อะไรเยอะครับ อย่างแรกที่มันน่ากลัวคือว่าราคาหุ้นของ Nokia ยังตกลงไปเรื่อยๆนะฮะ อาจจะมีข่าวว่าเฮ้ยถ้าของมันเป็นอย่างนี้อยู่นะโทรศัพท์ยังขายไม่ได้อย่างนี้อยู่เนี่ย อาจจะถึงขั้นล้มละลายนะฮะ bankrupt นะเพราะฉะนั้น scenario เนี่ย ของ Nokia เนี่ยมีไม่เยอะมากนะครับ อย่างแรกเนี่ย ดีที่สุดสำหรับผู้ถือหุ้นเนี่ยอาจจะเป็นการโดนซื้อกิจการก็จริงนะฮะซึ่งถ้าการซื้อกิจการมันมันโอเคเนี่ยมันก็หมายความว่า อาจจะได้ value เพิ่มนะครับ คือนึกภาพว่าถ้าหุ้นกิจการปัจจุบันมันอยู่ สาม บาท แล้วถ้ามีคนซื้อไปในราคา ห้า บาทอย่างเงี้ยก็หมายถึงว่าในเชิงผู้ถือหุ้นหรือมูลค่าเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคได้กำไรนะครับ แล้วก็จบกันไป อย่างแรกก็คือ option แรกคือสามารถจะโดนซื้อจาก Microsoft ได้ก็เป็น option หนึ่งนะครับ option ที่สองก็คือถ้าเราเป็น Microsoft เนี่ย จริงๆ Microsoft เนี่ย ต้องการ บริษัทที่ทำมือถือมาช่วยเขาใช่ไหมฮะ คือทำเองตั้งแต่ศูนย์อาจจะยากไป acquire ไปซื้อบริษัทเนี่ยดีกว่า แต่ว่าไม่โนเกียไม่ได้เป็นที่เดียวนะครับที่ Microsoft ดูอยู่ ลองนึกตัวอย่าง ตอนนั้นเนี่ยคนที่กำลังโตขึ้นมาแล้วเป็น target อีกอันหนึ่งเนี่ยซึ่งโนเกียคิดแล้ว Microsoft ก็คิดเนี่ยคือบริษัทอันหนึ่งซึ่งยังไม่ใหญ่มากนะครับ ชื่อบริษัทว่า เอช ที ซี ปัจจุบันหลายๆท่านน่าจะรู้จัก เอช ที ซี เป็นบริษัทมือถือที่ช่วงหนึ่งนี่มาแรงมากนะฮะ เอช ที ซี ตอนนั้นเนี่ยเป็นโทรศัพท์มือถือจากเมืองจีนนะครับ ซึ่ง ค่อนข้างมาแรงมาก แล้วก็ ใช้ระบบปฏิบัติการของ Android อยู่ตอนนั้น ซึ่งถ้า Microsoft จะทำมือถือแล้วอยากจะเอา Windows Phone เนี่ยเอา Windows ของเขาเนี่ยมาใส่ในมือถือเนี่ย เอช ที ซี ตอนนั้นก็อยู่สภาพที่ผมคิดว่า น่าจะค่อนข้างดีทีเดียวไม่ต่างจาก Nokia นะครับในเชิงของไซส์ของบริษัท ก็คือหมายความว่า Microsoft เนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ว่าถ้า Nokia ไม่เอาเนี่ย Nokia ไม่รับ ไม่รับที่จะให้ Microsoft ซื้อเนี่ย Microsoft จะไปซื้อ เอช ที ซี แทน ถ้า Microsoft ไปซื้อ เอช ที ซี แทน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Nokia อาจจะล้มละลายไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มี option อื่นมาก แต่น้อยๆตอนนี้เขากำลัง play game กันอยู่กำลังเล่นอยู่ว่าเออแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่คือภาพที่ถ้าคุณเป็นโนเกียเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าขายก็อยากขายนะ แต่ก็ยังไม่อยากจะไปเสนอขายอย่างนั้นเหมือนกับของมันไม่มีค่า แต่ Microsoft เอง ก็กำลังมองหา target อะไรอันอยู่ถ้าเขาไปซื้อ เอช ที ซี แล้วไม่ซื้อแล้วไม่มาซื้อโนเกียเนี่ยนะ โอ้โหเผลอโนเกียล้มละลายไปแบบไม่มีคุณค่าเลยนะครับ นี่คือสถานการณ์ของโนเกียนะตอนนี้ สิ่งน่าสนใจคือตอนเขาคุยเรื่องราคากันเนี่ยราคามันต่างกันมากนะครับ ต่างกันมาก Microsoft เนี่ยมองราคาของโนเกียเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน ล้านยูโรนะครับ แต่โนเกียมองตัวเองประมาณ ห้าถึงสิบ ห้าถึงสิบ นะฮะห้าถึงสิบพันล้านยูโร ซึ่งมันต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ คุยไปคุยมาเนี่ย negotiate กันเนี่ยมีวิธีการ negotiate มากมายนะครับ คุยกันไปหลาย ๆ เดือนเนี่ย สุดท้ายก็ตกลงกันได้ น่าสนใจ ตกลงกันได้ที่ เจ็ด ประมาณ เจ็ด เจ็ดพัน ล้าน ซึ่งทุกคน happy แต่แล้ววันที่บอกว่าโอเคเนี่ย ที่น่าสนใจก็คือ โอเคปุ๊บ อีกไม่กี่วันถัดมา สตีฟบาลเมอร์โทรมาหาริสโตครับบอกว่า โอ้ย บอร์ดของเขาไม่ approve นะฮะ บอร์ดของเขาไม่ approve คือ บอร์ดไม่ approve หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าจริง ๆ แล้วการ negotiate ราคาพวกนี้ มันควรจะ keep board keep คนที่ตัดสินใจใหญ่สุดก็คือกรรมการเนี่ยให้อยู่ใน loop แต่ว่าสตีฟบาลเมอร์เนี่ยดันมา negotiate เองโดยที่ไม่ไม่ยอมบอกบอร์ดเรื่องราคาอะไร ซึ่งแตกต่างกับริสโตมากริสโตเนี่ยเป็นประธานบอร์ด คือเขาตัดสินใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขากลายว่า ซี อี โอ ของ Microsoft คือสตีฟบาลเมอร์เนี่ย ไม่ค่อยได้ บอกบอร์ดเท่าไหร่ว่าตัวเองคิดอะไรอยู่ กลายเป็นว่าพอไปบอกบอร์ดว่าเนี่ยจะซื้อโนเกียที่ราคานี้นะ บอร์ดไม่ approve ครับ บอร์ดไม่ไม่ยอมรับ คนที่ไม่ยอมรับหลักๆเนี่ยคือบิลเกตส์ฮะตอนนั้นบิลเกตส์เป็นประธานบอร์ดนะนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจมากครับ ตัวละครเยอะมากบิลเกตส์บอกว่า เฮ้ย ไปซื้อโนเกียหมดเลยแบบนี้มันจะ work หรอ กลายเป็นว่าต้องมาคุยกันใหม่ฮะ มาคุยกันใหม่ คุยไปคุยมา อ่ะสรุปอีกทีก็คือ ซื้อก็ได้นะครับ แต่ซื้อที่ราคาต่ำกว่านั้น และไม่ซื้อทั้งหมดโนเกียเนี่ยจริงๆแล้วตอนนั้นมีธุรกิจอยู่ สาม อัน คือธุรกิจมือถือ อีกอันหนึ่งคือธุรกิจ สอง อันที่เราไม่รู้จักคือธุรกิจแผนที่นะฮะชื่อว่า Here H E R E นะฮะ ทำแผนที่เหมือน Google Map Google Map อย่างเงี้ยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือธุรกิจ ไอ พี Innovation ต่างๆ ซึ่งเขา license ออกไปให้กับบริษัทเล็กๆใช้นะครับ เขาตัดสินใจซื้อบริษัทมือถือกับบริษัท ไอ พี นะครับที่ราคา ห้าพัน ล้านเหรียญนะครับโดยประมาณ ก็ตกลงได้ซื้อแหละนะฮะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ซื้อแต่ว่า negotiate อีกส่วนหนึ่งก็คือ โนเกียเนี่ยขอชื่อโนเกียเก็บไว้ไม่ให้ Microsoft เอาไปด้วยนะครับโนเกียเนี่ยขอเอาชื่อเก็บไว้เพื่อที่จะเอาไปทำธุรกิจอื่นๆในอนาคตที่ยังเหลืออยู่ ขอให้ยังมีชื่อโนเกียเก็บไว้ การขายโนเกียเนี่ย เขาเขาใช้คำนี้เขาบอกว่าเป็นการ ขาย part หนึ่งของหัวใจของคนฟินแลนด์นะ Nokia เนี่ยเป็นความภูมิใจของคนฟินแลนด์นะครับเป็นบริษัทฟินแลนด์ที่เป็นอันดับ ขายมือประเทศเล็กๆในยุโรปที่ขายมือถืออันดับหนึ่งของโลก เป็นความภูมิใจของประเทศฟินแลนด์การขาย Nokia เหมือนขายหัวใจของคนฟินแลนด์ออกไปด้วย และเมื่อประกาศขายแล้ว สิ่งต่างๆมันก็จะตามมานะครับว่า sentiment ของคนเป็นยังไงและก็บริหารจัดการยังไง เดี๋ยวครั้งต่อไปจะมาเล่าเรื่องเหล่านี้ให้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็น negotiation ทำยังไง แล้วก็การขายหัวใจของคนฟินแลนด์ออกไปต้องบริหารจัดการอะไรบ้างนะครับในเชิงที่คุณเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย วันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกด subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆที่ทำงานนะครับ แล้วพบกันใหม่กับแปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่มีเวลาเช่นคุณครับสวัสดีครับ